มันจบแล้วบิ๊กตู้ซาอุรออยู่ครับพี่ ดูท่าว่ามหากาพย์การย้ายทีมของศูนย์หน้าขวัญใจชาวเรือใบสีฟ้าเนี่ยฮะน่าจะจบไม่สวยซะแล้วครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสโมสรที่คาดว่าจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยอย่างยูเวนตุสเนี่ยแฟนๆก็เริ่มออกมาประท้วงกันแล้วนะครับ ว่าไม่เอาศูนย์หน้าเจ้าปัญหารายนี้อย่างแน่นอนรวมถึงตำนานของสโมสรเนี่ยก็ออกมาติงสโมสรนะครับว่าอย่าแตะนะครับนี่มันคือเผือกร้อนนะครับนี่มันของร้อนนะครับมือพองแน่นอนถ้าไปแตะไอ้คนนี้นะอย่ายุ่งเด็ดขาดเลยครับแต่ว่าทางยูเวนตุสเนี่ยก็ยังไม่ได้มีทีท่าออกมาว่าอย่างไรนะครับเพราะว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ครับบอกว่าทางสโมสรยูเวนตุสกับลูกากูเนี่ยได้แอบตกลงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับโอ้โหเป็นหนามทิ่มใจอินเตอร์แบบสุดๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับว่าอินเตอร์กับยูเวนตุสเนี่ยเกลียดกันเข้าไส้เหมือนกับแมนยูกับลิเวอร์พูลนี่แหละ <laughs> ก็มันก็คือแบบเวอร์ชันของเกาโชซีเรียอาเขาอ่ะเป็นอะไรเดือดๆของทางเขาอ่ะคือเขาไม่ถูกกันอย่างแรงอ่ะสองสโมสรนี้นะครับและ คือบิ๊กตู้เนี่ยไอ้ลูกากูเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วนะว่าสองสโมสรนี้เป็นคู่แบบคู่อริคู่อาฆาตกันอ่ะมันยังแอบไปคุยกับยูเวนตุสอ่ะดูสิคือความแบบ คือคนรอบตัวไม่ดีเลยหรือไงวะหรือว่าตัวมันเองที่มีปัญหากันแน่นะครับสำหรับตัวลูกากูนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยการที่เขากระทำแบบนี้อินเตอร์ก็เลย อินเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ให้ลูกากูอยู่ต่อนะเขาพยายามอยู่นะครับอินเตอร์เนี่ยพยายามที่จะเจรจากับทางเชลซีอยู่นะแต่ว่ามันก็อาจจะเดินเรื่องช้านิดนึงด้วยว่าเงินมันก็ไม่ใช่กระดาษนะเนาะที่จะไปหาจากไหนได้ง่ายๆนะเขาก็ต้องมีข้อตกลงมีการเจรจาเขาอยู่ในการเจรจาอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าจะใกล้จะลุล่วงอยู่แล้วด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดนะแต่รู้แค่ว่ามันเป็นรายละเอียดในเชิงบวกนะครับว่ามันมีความคืบหน้าไปอ่ะแล้วมันก็น่าจะจบด้วยดีแหละสำหรับอินเตอร์กับเชลซีนะครับแต่ว่าเหมือนกับลูกากูอ่ะเขาไม่อยากจะรอครับ <laughs> เหมือนลูกากูแบบรอไม่ได้ก็เลยแอบไปคุยกับยูเวนตุสหรือว่ายูเวนตุสแอบมาคุยกับลูกากูอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพออินเตอร์รู้ว่า บิ๊กตู้เนี่ยทำแบบนี้นะครับก็เลยประกาศตัดหางปล่อยวัดเลยครับบอก จากนี้ไปไม่ยุ่งอีกแล้วนะครับกับลูกากูนะครับจะไปไหนก็ไปนะฮะโอ้โหงานเข้าเลยทีนี้เพราะว่าเชลซีเนี่ยไม่รับกลับอยู่แล้วเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะคุยทุกราคาอยู่แล้วจะซื้อถูกกว่านี้ก็ได้อยู่ที่ว่า คุณจะต่อรองเรายังไงนะครับทีนี้เนี่ยเชลซีก็ไม่เอาอินเตอร์ก็ปิดประตูบ้านใส่แล้วยูเวนตุสแฟนๆก็ตั้งม็อบกันอยู่หน้าสโมสรแล้วว่าไม่เอานะครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ว่าอาจจะได้ไปขี่อูฐไวกว่าที่คิดอย่างแน่นอนนะครับนี่แหละฮะอุทาหรณ์ของคนที่พูดอะไรไม่คิดนะครับเพราะว่าตอนที่เขาอยู่อินเตอร์เขาก็ปากหวานกับอินเตอร์นะบอกว่าเนี่ยยังไงเขาไม่วันย้ายไปสวมเสื้อของ ลายขาวดำแน่นอนนะครับของม้าลายยูเวนตุสแน่นอนนะเขาไม่วันย้ายไปแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายก็ทำท่าจะไปทีนี้แฟนบอลจากนั้นเขาก็เลยโห่ไล่เอาสิครับ มาตามดูครับคอยดูครับว่านี่เป็นเรื่องบันเทิงชัดๆเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของพี่ตู้จะจบอย่างไร